จุดที่สามค่ะ ท่านมองลง นี้น้องโซฟี นี้นะคะจะเป็นจุด
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมนะครับสุชาติพนิษฐ์นะครับ วันนี้ผมมาที่ จังหวัดเลย แล้วก็มาอย่างจุดตรงนี้ก็คือสกายวอล์ก อ่าวันนี้เรามี อ่าเรียกว่าเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ในการที่จะ มาแนะนำสถานที่ตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟัง และตอนนี้ เราอยู่กับน้อง สวัสดีครับเอามาขออนุญาต
สวัสดีค่ะ น้องโซฟีนนะคะ ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ค่ะ ของสกายวอล์คพระใหญ่ภูคงิ้วค่ะ
อือฮึจุดตรงนี้ก็คือเรียกว่า
อันนี้คือสกายวอล์คเชียงคานค่ะหรือเรียกว่าสกายวอล์คพระใหญ่ภูคกงิ้วค่ะ
อืม อ่าเปิดมานานหรือยังเนาะ
อันนี้เปิดมาได้สี่ปีแล้วค่ะ ตัวสกายวอล์ค จะปิดไปตอนโควิดค่ะสองปีค่ะ
อ่า อือฮึ บริเวณนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับตำบลอำเภออะไร
อันนี้ก็คืออยู่ที่บ้านที่ตั้งนะคะ บ้านท่าดีมีตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อก็คืออยู่ในพื้นที่ของเชียงคาน
ใช่ค่ะอยู่ของอำเภอเชียงคานค่ะ
อ่าเพราะเมื่อคืนเมื่อคืนพี่ก็ไปนอนอยู่ที่เชียงคานก็เลยมาต่อที่
สกายวอล์ค
สกายวอล์กจุดนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นแลนด์แลนด์มาร์คจุดหนึ่งของเชียงคานเลย
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้น้องๆให้น้องโซโซ
น้องโซฟีนค่ะ
โซฟีนนะครับ พา
พาเดิน
อ่าพาพาเดินอ่าไปไปชมสกายวอล์กแล้วก็จะได้ อธิบายให้กับท่านผู้ชมว่าจุดนี้วิวเป็นไงบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
ไปผู้ชมตามไปครับ
ไปเลย
ต้องใส่รองเท้าไม่ใช่
ใส่รองเท้าก่อนค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าประตูสกายวอล์ก โซฟีเห็นมีพระก่อนที่เราจะเดิน พระพุทธรูป ตรงนี้เรียกว่า พระพุทธ
อันนี้นะคะ ชาวเชียงคานเรียกว่าพระใหญ่ภูคุงิ้วค่ะ หรือพระพุทธนวมินทร์มงคลลีลาทวีนคราภิรักษ์นะคะ เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรค่ะหรือ มีสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ มีความสูงอยู่ สิบเก้า เมตรนะคะ
อือฮึ
สร้างขึ้นโดยกองทัพภาคที่สองร่วมกับประชาชนค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อปกปักรักษาทั้งสองฝั่งโขงนะคะ ก็คือฝั่งของสปปลาวและฝั่งของประเทศไทยค่ะ
อืมก็ก็เรียกว่าหันหน้าไปทางสปปลาวนะ
ใช่ค่ะ
นะก่อนที่เราจะเดินก็ท่านที่มาท่องเที่ยวก็มาสักการะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จะมีจุดซุ้มดอกไม้อยู่นะคะ ชาวเชียงคานเรียกว่าซุ้มต้นหมากเบงนะคะ จะประดิษฐ์ด้วยใบตอง
อือฮึ
ประดับด้วยดอกพุดนะคะเป็นเครื่องสักการะบูชาองค์พระใหญ่ค่ะ
อือฮึ อือฮึอ่าพอเราสักการะเสร็จเราก็เข้า
เดิน
จะให้น้องโซฟี
ค่ะ
นำนะ
ได้
ความยาวความกว้างของของสกายวอล์กจุดนี้
อันนี้นะคะตัวสกายวอล์กนะคะจะมีความสูงจากระดับแม่น้ำโขงประมาณ แปดสิบ เมตรค่ะ
แปดสิบ เมตรคือจาก
ความสูงค่ะ
อือฮึ
หรือเทียบเท่ากับตึก สามสิบ ชั้นนะคะ
อือฮึ
ทางเดินนะคะจะทำด้วย กระจกใสนะคะอยู่ด้านในนะคะ
อือฮึ
จะมีความยาวอยู่ หนึ่งร้อย เมตรกว้าง
อือฮึ
สอง เมตรค่ะ กระจกหนึ่งตารางเมตรนะคะ จะรองรับน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัม
ห้าร้อยกิโลกรัมโอ้ครึ่งตัน
ใช่ค่ะ
อือฮึ
และถ้าเดินมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าตัวสกายวอล์กมีการสั่นไหวแล้วนะคะ ก็คือวิศวกรสร้างขึ้นเพื่อรองรับ
นี้น้องโซฟีน
จุดนี้นะคะจะเป็นจุดแรกนะคะ
นะ
จุดแรกนะคะจะเห็น ทัศนียภาพสองฝั่งโขงนะคะ ก็คือฝั่งของสปปลาวและฝั่งของประเทศไทยค่ะ
นะด้านหน้าของเราก็คือแม่น้ำ
ด้านหน้านะคะ ก็คือแม่น้ำโขงค่ะแม่น้ำโขงจะไหลเข้าที่นี่เป็นที่แรกของภาคอีสาน
แม่น้ำโขง อืม
เป็นจุดที่สองของประเทศไทยนะคะ
อืม
เราก็จะมีคอนเซ็ปต์ที่ว่าเมืองโขงก่อนใครในอีสานนั่นเองค่ะ
อืมเห็นตรงตรงตรงจุดซ้ายมือเราตรงส่วนแยกตรงนี้เป็น
ตรงตรงนี้นะคะจะเป็นแม่น้ำเหืองค่ะ
แม่น้ำเหือง ก็คือเป็นแม่น้ำที่ไหลลงมาบรรจบที่
ใช่ค่ะ
แม่น้ำโขงอือฮึ
จะเกิดเป็นแม่น้ำสองสีค่ะ
อ๋อตรงจุดนี้
ตรงจุดที่สามนะคะ
อ๋ออ๋อ
จะเห็นชัดเจนอยู่ที่จุดที่สาม
จุดที่เรียกว่าแม่น้ำสองสีเนี่ยคือ
จุดที่สามนะคะจะเป็น
โอ้จอจอจอ
แลนด์มาร์กเลยค่ะ
อ๋ออืม มันมันจะเกิดขึ้นตอนไหนโซฟี
จะขึ้นตอนแบบช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าแล้งหรือคือหน้าแล้งกว่านี้ช่วงนี้มันอาจจะมองไม่เห็นเนาะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้จะแยกไม่ออกค่ะ
อ่า
จะเห็นอยู่แต่ว่าเห็นเห็นนิดนึงค่ะ จะมองไม่เห็นชัดเจน เป็นแม่น้ำสองสีค่ะ
อ่า ฝั่งด้านโน้นที่เรามองเห็นขวามืออ๋อคือเป็น
อันนี้ก็คือ
หาดทราย
หาดทรายงามของประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ ก็นี้จะเป็นบ้านดอนกรวดเมืองสารคามแขวงเวียงจันทร์ค่ะ
เอาขึ้นกับแขวงเมืองจันทร์
ใช่ค่ะ จุดนี้นะคะ จุดที่สองนะคะ หากเราหันหลังให้องค์พระใหญ่นะคะ หันหน้าเข้าชมภูเขา ถ้าเราถ่ายรูปออกมาแล้ว เราจะได้รูปที่สวยงามเลยค่ะ จุดนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นเป็นจุดชมวิวจุดที่สอง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่สอง ก็สวยเหมือนกันค่ะ
กึ่งกลาง
จุดกึ่งกลาง แม่น้ำแม่น้ำเหือง
จุดที่มาบรรจบกันก็คือ
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้แม่น้ำโขงนี่แม่น้ำแม่น้ำเหือง
เหืองกับโขง อันนี้เหือง อันนี้โขง
ก็คือใช้ร่วมกันทั้งทั้งพี่น้องสปปลาวกับ
ใช่ค่ะ
ของของไทยนะ ถ้าเราจะมาท่องเที่ยวน้องโซฟีนอ่าเนี่ยอยากให้แนะนำอ่าพี่น้องที่ยังไม่ได้มาท่องเที่ยวที่สกายวอล์กจุดนี้ อ่ามายังไงแล้วก็อ่าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างที่ถ้ามาที่ที่สกายวอล์กจุดนี้ อ่า
ค่ะ ถ้ามาเที่ยวนะคะ เราก็จะมีค่าอัตราค่าบริการค่ะท่านละหกสิบบาท
อือฮึ หกสิบบาท
หกสิบบาทนะคะ จะมีค่าขึ้นรถ
อืมค่ารถขึ้นจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
รถ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีรองเท้าสกายวอล์กนี่นะคะ
อืม รองเท้าที่ที่เราใส่อยู่ในขณะนี้
สีแดงนะคะ
อ่า
ละเราจะให้ค่ะ ในรวมของหกสิบบาทนะคะ
อืม
ถ้ามาเที่ยวก็จะเห็นมาดูทัศนียภาพ
ถ้าถ้าเริ่มสมมุติว่าเขานั่งรถทัวร์มาสมมุติต้องมาต้องมาลงที่ไหน ลงที่เลย แล้วต่อรถมา
รถ รถทัวร์ก็จะมาจะมีลงบขสเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาลงที่เชียงคานจะมีนครชัยขนส่งเชียงคานแล้วก็เช่าสามล้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็
อืมถ้าถ้าถ้าเกิดมาด้วยรถโดยสารประจำทาง
ใช่
อ่า ถ้ามาด้วยรถประจำตัวก็
รถส่วนตัวก็มาเลยค่ะปัก location มาเลยค่ะสกายวอล์กเชียงคานค่ะ
สามารถที่จะ มาถึงที่นี่เลย อ่า อืมอ่า ก็ ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จุดนี้ถือว่ามาก็คุ้มเนาะอ่า
คุ้มค่ะสวยงามมาก
ห่างจากห่างจากตัวอำเภอเชียงคานประมาณกิโล
ยี่สิบกิโลเมตรค่ะ
อืมยี่สิบกิโลเมตรก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
นะอาจจะมาพักที่เออสมมติถ้าต้องมาพักที่นี่เลย มีมีที่พัก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีที่พักจะต้องพักที่
ถ้าจะไม่มีเชียงคานค่ะ
เชียงคานแล้วค่อยค่อยต่อรถมาที่นี่
ใช่
นะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโซเฟียทำทำงานทำงานกี่วัน
โซฟี น้องทำงานสองวันค่ะ
วัน
แบบว่ามันจะสลับกันทำสองอยู่สองวัน
อ๋อทำสองจุดสองก็อยู่อยู่ที่นี่ประจำ
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ได้ไหมตอนนี้
เรียนอยู่ค่ะ
ที่
มหาลัย RBAC ค่ะ รัตนบัณฑิตมกรุงเทพค่ะ
เอ้า อยู่กรุงเทพอันนี้ช่วงนี้ปิดเทอม
ใช่ ไม่ค่ะ เรียนออนไลน์ค่ะ
อ๋อเรียนออนไลน์นะต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความรู้อ่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
นะท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาส ได้มาท่องเที่ยวที่นี่ก็แนะนำเลยนะครับว่าจุด เช็คอินสกายวอล์กที่เชียงคานก็เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวอีกสำคัญจุดหนึ่งซึ่งซึ่งน่าจะมาถึง นะครับ วันนี้นะครับเราสองคนอ่าผมกับ น้องก็ต้อง ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตาม แล้วก็ขออนุญาตที่จะ ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้
ค่ะ
สวัสดีครับ